สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุดนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับดวงในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 นี้นะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีหลักๆ3สำรับนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยคร่าวๆนะครับ ซึ่งเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้เจ้าวันพฤหัสบดีนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานะครับหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้ คำพยากรณ์ดีๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จขึ้นจริงสมหวังสมปรารถนาให้กับผู้ที่เป็นเจ้าวันพฤหัสบดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับให้นำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งรุ่งเรืองนะครับสร้างความมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับตลอดทั้งเดือน จากวันพฤหัสบดีนะครับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับว่าจะ บอกผลต่างการงานธุรกิจของชาววันพฤหัสบดีนะครับจะเป็นไปในทิศทาง ใดนะครับว่าจะมีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูขนาดไหนในการที่จะส่งผลในเรื่องของ ผลประโยชน์ผลรายรับผลกำไรต่างการเงินต่างทรัพย์สินอะไรเข้ามาในความสำเร็จในความเติบโตนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา จะถ่ายทอดพลังผ่านมาทาง ไพ่ยิปซีให้ได้อ่านให้พอได้รู้ได้เข้าใจในลักษณะใดบ้างนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ สี่ดาบนะครับขึ้นมาไพ่ใบแรกนะครับก็บ่งบอกถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาววันพฤหัสบดีนั้นจะมีความสุขุมนะครับในการบริหารการจัดการ การงานธุรกิจของท่านด้วยความใส่ใจนะครับมีการพินิจพิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความสุขุมรอบคอบบางทีก็อาจจะนำหลักธรรมะเข้ามาใช้ในการพิจารณานะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะเข้ามามากมายในการที่จะพุ่งเป้ามาโจมตีกับชาววันพฤหัสบดีนะครับอาจจะในเรื่องของเชิงธุรกิจการค้าการขายการทำธุรกิจที่มีคู่แข่งนะครับซึ่งอาจจะตั้งเป้าหมายในการที่จะโจมตีให้กระทบกระเทือนนะครับกับชาววันพฤหัสบดีแต่ชาววันพฤหัสบดีจะใช้ความนิ่งนะครับนิ่งในการพิจารณาอย่างใคร่ครวญอย่างรอบคอบนะครับด้วยความพินิจพิเคราะห์นะครับหาเหตุหาผลนะครับใช้ความนิ่งไม่กระโตกกระตากไม่กระวนกระวายนะครับก็จะส่งผลให้เกิดความนิ่งในการที่จะพิจารณาไตร่ตรองก็ทำให้ปลอดภัยกับสถานการณ์ต่างๆนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะมาสร้างผลกระทบกระเทือนให้ระคายผิวหรือกระทบกระเทือนใน การงานธุรกิจของชาววันพฤหัสบดีแต่อย่างใดนะครับก็มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับและก็ไพ่ออกมานะครับ สภาวะอะไรต่างๆนะครับที่จะเข้ามาเป็น8ดาบนะครับให้มีพลังแห่งความกดดัน นะครับที่อาจจะทำให้ชาววันพฤหัสบดีต้องใช้ความนิ่งพอสมควรนะครับในเดือน กุมภาพันธ์นี้นะครับที่เรียกว่ากระวนกระวายไม่ได้นะครับเรียกว่า กุลีกุจอไม่ได้หรือว่าเรียกว่าทำอะไรนั้นผลีผลามไม่ได้นั่นเองนะครับต้องมีความรอบคอบพิจารณาให้มีความรู้ความกระจ่างชัดด้วยแจ่มแจ้งเพื่อที่จะก้าวไปสู่ของความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับก็อย่างที่กล่าว8ถ้วยนะครับท่านจะออกจากสภาวะความกดดันอึดอัดต่างหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับด้วยการใช้ความนิ่งพิจารณาใคร่ครวญนะครับสังคมก็จะเปิดโอกาสนะครับให้ท่านนั้นก้าวไปสู่ดินแดนของความรุ่งเรืองที่ดีกว่าเดิมหรือปลอดภัยจากสภาวะอะไรก็ตามที่จะมีเข้ามานะครับอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับ justice นะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับจะให้ความถูกต้องให้ความยุติธรรมกับชาววันพฤหัสบดีนะครับอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรกับความรู้ความสามารถของท่านที่จะตามให้ชาววันพฤหัสบดีนั้นสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตนะครับแล้วก็เดินรุกหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับ3ไม้เท้านะครับ ที่บางทีนั้น สังคมเปิดโอกาสดีๆนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านจะได้รับความรู้ความเข้าใจจากรอบข้างจากบุคคลอื่นที่เขามีประสบการณ์มากมายนะครับเพื่อนำมาใช้ประดับความรู้ความ บารมีของท่านในการที่จะคลี่คลายในการที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆนะครับได้ไอเดียมาหลากหลายนะครับจากผู้ที่มีความสำเร็จมีความเติบโตมีความมั่นคงมีความรุ่งเรืองอยู่แล้วนำประสบการณ์เหล่านั้นนะครับมาใช้เป็นไอเดียเป็นเทคนิค ที่จะทำให้เราก้าวไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเติบโตมากกว่าเดิมแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ตามนะครับก็จะทำให้ชาววันพฤหัสบดีได้เข้าใจได้รับประสบการณ์จากผู้อื่นจากสังคมจากบุคคลรอบข้างที่มีประสบการณ์หลากหลายนะครับก็ทำให้เสริมพลังความรู้ในการที่จะมีทักษะมีศักยภาพในการที่จะขับเคลื่อนการงานธุรกิจของชาววันพฤหัสบดีนั้นเดินหน้าเติบโตอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับและก็จะมีสภาวะของการทำอะไรขยับขยายลงนามทำสัญญาอะไรเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมานั้นรอโอกาสรอจังหวะแต่อาจจะไม่มีโอกาสของการเอื้ออำนวยนะครับบางทีคิดโครงการอะไรเอาไว้แต่บางทีก็ยังไม่มีใครยอมรับนั่นเองนะครับและก็ยังไม่มีโอกาสในการที่จะเสือ นำโครงการที่หวังที่อยากให้เติบโตนั้นได้มาให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นนะครับก็เหมือนถ้าเรากล่าวนะครับที่ผ่านๆมาบางคนอย่าง อาชีพต่างๆนะครับที่อาศัยชื่อเสียงบางทีแรกเริ่มไม่มีใครรู้จักเรียกว่า no name นะครับก็ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครสนับสนุนไม่มีใครยอมรับบางคนนักแต่งเพลงนะครับนำเพลงไปเสนอขายนะครับก็ไม่มีใครรู้จักชื่อก็ไม่มีการต้อนรับแม้แต่คนที่มีพลังในการที่จะ ยกตัวอย่างนะครับที่จะมีพลังในการที่สนับสนุนแต่อยู่ๆนะครับพอเข้าจังหวะดีคนที่แต่งเพลงไปพบกับคนที่ดีก็มีโอกาสนะครับในการที่จะนำเพลงนั้นผลงานนั้นมาดำเนินการก็ออก เรียกว่าสร้างชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาได้อย่างที่ในเรื่องความเป็นจริงนะครับก็หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องหรืออาชีพใดๆก็ตามหรือโครงการใดๆก็ตามนะครับที่จะ กว่าจะเติบโตได้ก็ยอมก็ผ่านการปฏิเสธของผู้อื่นมาก็เรียกว่าเจอสภาพความกดดัน เจอสภาวะของการที่ไม่ถูกเห็นด้วยนะครับก็ทำให้เกิดพลังอึดอัดนั่นเองแล้วแต่ว่า ความเหมาะสมความควรนะครับจะเกิดขึ้นนะครับให้ไปสู่เส้นทางของการเป็นเสถียรมั่นคงต่อไปนะครับสี่ไม้เท้าการได้ดำเนินการนะครับแล้วก็เดินหน้ารุดหน้าต่อไปแล้วก็สร้างความเป็นเสถียรมั่นคงหรืออะไรที่เกิดเป็นอดีตศัตรูนะครับเป็นปัญหาให้กับชาววันพฤหัสบดีนั้นสถานการณ์นั้นนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมาเป็นพลังที่จะสร้างความหนาแน่นสร้างความมั่นคงสร้างความสำเร็จสร้างความเติบโตรุ่งเรืองให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับและก็ความ ได้สำเร็จนี้จะมั่นคงเสถียรเดินหน้าต่อไปสู่ความรุ่งเรืองนั่นเองนะครับเรียกว่าศัตรูที่เคยไม่เห็นดีงามอะไรด้วยนะครับก็จะมาเป็นพลังให้มีความแข็งแกร่งก็เรียกว่าเวลาเราเจออะไรเข้ามากระทบกระเทือนมากมายในการต้อนรับนะครับก็เราก็ยิ่งมีความ บากบั่นมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นมีความใส่ใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะเอาชนะให้ได้นะครับแล้วก็ความสำเร็จก็จะเข้ามาเติมเต็มออกจากสภาวะความอึดอัดนะครับแล้วก็ความสำเร็จก็เข้ามาเป็นเสถียรนะครับท่านมีบริหารอย่างมีศักยภาพนะครับราชินีถือเหรียญนะครับเป็นผู้ที่ได้บางทีก็ได้หุ้นส่วนที่ดีนะครับที่บางทีนั้นก่อนหน้านี้อยากจะดำเนินการอะไร รอในเรื่องไกลมาเซ็นสัญญาร่วมหุ้นลงทุนก็ไม่มีโอกาสนะครับแต่เดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านจะมี เรียกว่า ผู้มาเป็นหุ้นส่วนที่แข็งแรงแข็งแกร่งทางการเงินนะครับก็มาสนับสนุนมาส่งเสริมให้ท่านนั้นได้ร่วมในการลงนามทางสัญญาอะไรเกิดขึ้นออกจากสภาวะที่มีการรอคอยมาก่อนหน้านี้นะครับก็สู่เส้นทางของ การเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีหรือบางคนนะครับก็มีโอกาสได้คู่รักคู่ครองนะครับที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนสำคัญนะครับมาสนับสนุนให้เกิดขึ้นในโครงการอะไรที่ขยับขยายนะครับซึ่งบางทีก่อนหน้านี้ไม่มีในเรื่องของ คู่รักคู่ครองนะครับซึ่งบางทีก็ยังไม่ได้อยู่ร่วมกันอะไรก็ตามนะครับซึ่งอาจจะมีสภาวะของบางท่านนะครับได้มีร่วมใช้ชีวิตกับคน คู่รักนะครับแล้วก็มีโอกาสมาเป็นหุ้นส่วนด้วยกันในการที่จะเริ่มโครงการอะไรใหม่ๆที่จะมีเข้ามานะครับที่จะเติบโตเดินหน้าสู่ความรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ เกิดความเติบโตและก็แข็งแรงแข็งแกร่งที่จะทำ ดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับ5ถ้วยนะครับประสบการณ์จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นบทเรียนให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่เคย ได้รับผลกระทบกระเทือนแล้วก็ไม่เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาอย่างที่กล่าวนะครับบางทีไปนำเสนอผลงานก็ถูกปัดทิ้งนะครับก็ถูกกระยำทิ้งถังขยะบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างที่เราเห็นเราเจอนะครับก็จะเป็นแนวทางคิดที่ดีที่จะทำให้เป็นบทเรียนของเราที่จะมีความกระตือรือร้นมีความใส่ใจในการที่จะพัฒนาในเพิ่มคุณภาพอะไรออกมานะครับที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จนั่นเองก็เรียกว่าที่ผ่านมาจะเป็นบทเรียนมาเป็นแนวทางให้เราบริหารอย่างมีคุณภาพและก็ไปสู่เส้นทางของความเป็นเสถียรอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในความรุ่งเรืองในความเติบโตนะครับแล้วก็ป้ายเรือนที่9นะครับ ท่านจะได้แก้ไขปัญหาต่างๆราชินีถือดาบนะครับที่อะไรก็ตามที่เป็นปัญหานั้นท่านจะรู้จักยืดหยุ่นปลอนปลนคลี่คลายแก้ไขด้วยความรอบคอบด้วยความระมัดระวังนะครับก็ส่งผลในการที่ท่านได้รับความคิดเห็นจากผู้อื่นอย่างที่กล่าวมานะครับท่านได้พบปะกับผู้คนมากมายออกสังคมนะครับได้แลกเปลี่ยนในความคิดเห็นในเชิงความรู้ทักษะวิชาการอะไรต่างๆที่เขาประสบความสำเร็จนะครับท่านก็จะนำมาผสมผสานกับความเชื่อมั่นศักยภาพของตัวเองนะครับมารวบรวมแล้วก็มาพินิจพิเคราะห์ด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้ท่านนั้นพบกับเส้นทางดีๆออกจากสภาวะอะไรที่อึดอัดที่กดดันนะครับไปสู่เส้นทางของการเดินหน้าสู่ความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามประแดนประเทศอะไรออกไปขยับขยายความเติบโตนะครับแล้วก็ส่งผลให้มีความเป็นเสถียรกับความสำเร็จมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับบทเรียนที่ผ่านมาสอนให้เราได้รู้ในการที่จะสร้างเส้นทางดีๆที่จะเดินหน้าไปสู่ความเติบโตนั่นเองนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจทางด้านสื่อสารทางด้านโลกโซเชียลอะไรก็ตามนะครับที่มีความเติบโตเดินหน้าอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดียกระดับความเติบโตมากกว่าเดิมความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ป้ายใต้สำรับที่ออกมานะครับอัศวินถือ ไม้เท้านะครับท่านมีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนในการบริหารจัดการนะครับบางท่านก็มีสถานการณ์ของการไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆอบรมสัมมนานะครับเชิงวิชาการเข้ามาเสริมศักยภาพเพิ่มทักษะเพิ่มไอเดียหลากหลายนะครับที่จะนำมาพัฒนาออกจากสภาวะอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ไม่กด มีสภาวะของความกดดันอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนสู่เส้นทางของความสำเร็จตามเป้าหมายได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับด้วยหัวใจนักสู้นะครับด้วยชาริออดนะครับไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ใดๆที่มีเข้ามาแม้จะเจอความอึดอัดแค่ไหนความกดดันแค่ไหนก็ตามพร้อมจะสู้นะครับท่านมีอาวุธพร้อมนะครับ The Hermit นะครับทั้งความสุขุมนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็สอดคล้องกับสี่ดาบนะครับในการใช้ความนิ่งความสุขุมนะครับแล้วก็ใช้หลักธรรมะมาบริหารมาจัดการในการที่จะบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านแล้วก็ทุ่มเทด้วยหัวใจนะครับด้วยนักรบนักสู้แล้วก็ด้วยพลังประดุจดังแรงม้านะครับไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ใดๆแล้วก็มีทั้งทักษะทั้งไอเดียทั้งความรู้ภูมิความรู้ดั้งเดิมอะไรต่างๆมากมายนะครับที่ทำให้ท่านนั้นสร้างโอกาสของความเจริญเติบโตให้เกิดขึ้นนะครับแม้จะป้ายรองรับก็ตามนะครับหนึ่งดาบนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับอะไรมีปัญหามาก็ตามท่านก็จะฟันดาบตั้งแต่ดาบแรกนะครับก็สามารถตัดปัญหาต่างๆได้แต่เนิ่นๆนะครับตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่ให้ปัญหาบานปลายนะครับก็ทำให้ชาววันพฤหัสบดีนั้นก้าวไปสู่ความสำเร็จออกจากดินแดนอะไรที่อึดอัดนะครับแล้วก็ไปสู่การทำสัญญาอะไรต่างๆขยายอาณาเขตพื้นที่นะครับมีพลังขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่ท่านสวมหัวใจนักรบนะครับแล้วก็ตั้งภูมิความรู้ความสามารถของท่านที่ตัดจบปัญหาต่างๆได้ราบรื่นในทิศทางที่ดีและขับเคลื่อนสู่ความเติบโตขยายความ รุ่งเรืองเข้ามานั่นเองนะครับก็ส่งผลให้ ความมั่นคงความเป็นเสถียรนะครับกับความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับทางการเงินผลประโยชน์ได้รับราชินีสือเหรียญนะครับกับรายได้รายรับที่มีอย่างต่อเนื่องและก็สี่ไม้เท้านะครับความเป็นเสถียรมั่นคงกับผลตอบแทนที่มีเข้ามานะครับก็ทำให้ ชาววันพฤหัสบดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็มีความมั่นคงในทางการงานที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามานะครับโอกาสของสร้างโอกาสทางผลงานในถิ่นแดนไกลก็มีนะครับที่มีเข้ามาหรือชาวต่างชาติเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนนะครับก็ทำให้มีการขับเคลื่อนสู่ความเติบโตหรือไม่ก็จะเป็นหุ้นส่วนที่เป็น จากฝ่ายคู่รักคู่ครองนะครับที่อาจจะเป็นคนรักเองก็ได้ที่เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนหรือญาติพี่น้องต่างฝ่ายคู่รักคู่ครองมาเป็นหุ้นส่วนที่ดีได้เช่นกันนะครับที่มีความเติบโตต่อไปทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าจะดู ว่าต้องรู้อะไรบ้างในเรื่องของการเงินของชาววันพฤหัสบดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับทางการเงินของท่านพยายามจะดีดออกมานะครับเด็กถือเหรียญนะครับ การยกระดับทางการเงินนะครับสู่เส้นทางของความเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินก็มาเติมเต็มนะครับก็ทำให้ท่านนั้น มั่งมีสีสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มองทางการเงินอย่างมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพฤหัสบดีนั้นเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็พลังแห่งความสดใสนะครับสดใสแจ่มใสเบิกบานในการที่มีเงินจับจ่ายใช้สอยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับแต่ท่านต้องระมัดระวังด้วยนะครับแม้จะมีเงินก็มามากมายยกระดับความเติบโตแต่ด้วยความเป็นเดอะฟูนะครับเป็นผู้ที่มักจะประมาทอยู่เสมอนะครับในการที่จะจับจ่ายใช้ การเงินนะครับขาดความระมัดระวังขาดการพิจารณาอย่างรอบคอบแม้นบางทีจะตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็ตามนะครับในการจับจ่ายใช้สอยแต่บางทีด้วยความเพลิดเพลินนะครับกับสิ่งเข้ามาหลอกล่อเย้ายวนอะไรต่างๆก็จะเรียกว่าลืมคิดหน้าคิดหลังในบางช่วงเวลาเกิดความเผลอเรอได้ในการที่จะทำให้สุ่มเสี่ยงจ่ายเงินออกไปมากกับการสิ้นเปลือง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีจ่ายไปเพลินๆมานึกอีกทีก็กระเป๋าแฟบแล้วนะครับแล้วก็เจ็ดดาบขึ้นมานะครับจากวันพฤหัสบดีต้องระมัดระวังด้วยนะครับไม่ควรที่จะเผลอเรอด้วยพลังแห่งความสดใสนะครับก็ควรจะสอดส่องดูแลอยู่เสมอในเรื่องของการเงินทรัพย์สินของท่านนะครับไม่ว่าท่านจะให้ผู้อื่นดูแลอยู่ก็ตามนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างหุ้นส่วนอะไรก็ตามอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยความรอบคอบนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะมีใครจดจดจ้องจ้องอยู่นะครับที่อยากจะกอบโกยในเรื่องผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ของท่านผลส่วนแบ่งของท่านอะไรก็ตามมีการยักยอกมีเลสในอะไรก็มาแอบแฝงนะครับเพื่อที่ให้ท่านได้เสียเปรียบหรือถูกสูญเสียในเรื่องเงินทองทรัพย์สินนะครับหรือในเรื่องของความเผลอเรอของท่านเองก็ได้นะครับการพกทรัพย์สินสมบัติติดตัวหรือจอดรถจอดราปิดบ้านปิดช่องอะไรนะครับแม้ท่านจะมีความสุขสำราญเบิกบานใจก็ตามแต่ก็ต้องมีสติอยู่เสมอนะครับในการจะจอดรถก็คำนึงถึงความปลอดภัยในที่ที่ปลอดภัยนะครับทรัพย์สินก็ไม่ควรปล่อยไว้ในบ้านในรถนะครับแล้วก็บ้านช่องจะออกจากบ้านก็ปิดให้หนาแน่นนะครับด้วยความรอบคอบไม่เป็นที่ล่อหูล่อตาไม่เปิดหลงลืมไว้ให้ผู้ลักเล็กขโมยน้อยเข้าไปง่ายๆอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย นะครับเพื่อความปลอดภัย ก็ไพ่ไปต่อมานะครับโอกาสของการได้รับเงินนะครับกับเส้นทางใหม่ๆเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆบางท่านก็มีโอกาสนะครับในเรื่องของการที่จะมีเงินก้อนใหญ่ๆหรือเกี่ยวกับบ้านที่ดินหรือทรัพย์สินเกี่ยวกับรถอะไรก็ได้ที่มีของมูลค่ามากมายนะครับที่เข้ามาเติมเต็มได้ด้วยเช่นกันอาจจะด้วยพลังแห่งเสน่ห์นะครับพลังแห่งถูกชะตาต้องใจนะครับเรียกว่าดวงถูกโฉลกกันที่บางทีใครเห็นใครก็เพียงพอใจนะครับเรียกว่าเหมือนถูกชะตานั่นเองนะครับก็มีพลังแห่งการให้ของมาตอบแทนด้วยความรู้สึกดีๆนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นพลังแห่งความเป็นชู้สาวอย่างเดียวนะครับด้วยความรักด้วยความเคารพด้วยความนับถือด้วยความถูกชะตาถูกโฉลกกันก็มีโอกาสในการที่จะมอบทั้งเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆแล้วก็บางทีก็เป็นบ้านเป็นรถบางทีนะครับที่ดินอะไรก็ตามแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการ ได้รับอะไรที่ยังตกค้างอยู่นะครับในการที่จะได้รับเข้ามาอะไรเงินที่ยังไม่ได้รับชำระมาก่อนหน้านี้ในสถานการณ์ต่างๆนะครับท่านมีโอกาสในการจะได้รับประกาศให้ได้รับในสถานการณ์เหล่านั้นหรือบางคนถูกแบ่งสรรมาในเรื่องของมรดกทรัพย์สินนะครับที่ ท่านมีรอคอยอยู่ด้วยความหวังหรือมีความหวาดระแวงในสถานการณ์ของการที่จะได้รับมรดกว่ามีความลังเลว่าจะได้รับหรือไม่นะครับกับสถานการณ์เหล่านั้นนะครับที่บางทีท่านก็ห่วงนะครับว่าตัวกลัวตาโจอาจจะถูกยักยอกอะไรบ้างนะครับแต่ท่านก็จะได้รับเข้ามาด้วยพลังแห่งความรักที่ดีนะครับถูกจัดสรรออกมาได้ด้วยในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรที่ท่านควรจะได้รับนะครับ judgment นะครับที่จะออกมานะครับในสถานการณ์การเงินที่มาจากความสำเร็จ3ถ้วยนะครับหลายๆแขนงหลายๆสาขาในการลงทุนการทำธุรกิจอะไรต่างๆนะครับก็มาเติมเต็มทางการเงินโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจทางสื่อสารออนไลน์ นะครับทางโลกโซเชียลที่ดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวด้วยเม็ดเงินที่หมุนเข้ามาในวันต่อวันนะครับก็ส่งผลให้การเงินนั้นกับความสำเร็จนะครับในธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์โลกโซเชียลก็ดึงดูดเงินเข้ามามากมายให้ท่านมีความสุขนะครับบางท่านก็มีเงินอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับไปรองรับนะครับ ความเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับแปดไม้เท้าที่ขยับขยายเติบโตคนว่างงานก็มีโอกาสได้มีรายได้รายรับที่อาจจะมีเข้ามานะครับเงินตราต่างประเทศก็อาจจะหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันพฤหัสบดีได้ด้วยนะครับและก็ด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับ The Devil นะครับบางทีอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพลังแห่งเสน่หาเชิงชู้สาวนะครับที่มีเงินเข้ามาอุปถัมภ์แบบลับๆนะครับซึ่งบางทีก็ไม่ได้เปิดเผยในเส้นทางทางการเงินเข้ามาเติมเต็มนะครับบางทีท่านได้รับเงินมาแต่ไม่รู้ว่าใครมอบมาให้ก็มีด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะรับเข้ามาด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับในเชิงชู้สาวนะครับแต่ถ้าหนึ่งตัวนี้เงินมาในลักษณะที่ทั้งสว่างนะครับปลอดโปร่งนะครับรู้บางทีก็รู้ว่าใครเป็นผู้เต็มใจมอบมาให้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่มาทั้งแบบลับๆมีทั้งมาแบบสว่างๆนะครับที่บางท่านบางทีก็ได้รับควบคู่กันนะครับบางท่านก็มีรับโอกาสอย่างใดอย่างหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มบางท่านก็อาจจะได้รับมรดกทรัพย์สินนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นโอกาสแบ่งโอกาสเข้ามาให้นะครับกับการจัดสรรแบ่งส่วนเข้ามาก็เป็นโอกาสดีๆในช่วงนี้ทำให้ยกระดับตัวความเติบโตทางการเงินของชาววันพฤหัสบดีนะครับที่มีความรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับที่มาหลากหลายในเส้นทางของการเงินนะครับเพียงแต่ท่านระมัดระวังด้วยเท่านั้นนะครับใบกลางนะครับในจำนวนหน้าใบที่เปิดออกมาหลักๆขึ้นมาใบแทรกกลางนะครับท่านต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเดือน กุมภาพันธ์นี้นะครับถ้าท่าน ไอ้ผู้หนึ่งรู้ใดดูทรัพย์สินดูแลทรัพย์สินเงินทองอะไรอยู่ก็ตามนะครับหรือการปิดบ้านปิดช่องการจอดรถจอดราหรือการพกติดตัวก็ตามนะครับไม่ควรจะเผลอเรอด้วยความสงสัยเบิกบานนะครับเพราะบางทีนั้นบางทีท่านพกกระเป๋าของอะไรที่ล่อแหลมผู้อยากจะ ฉกชิงวิ่งราวอะไรก็ตามแต่นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับให้รู้สติอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับพกเงินพกของมีค่าด้วยความปลอดภัยจอดเก็บอะไรด้วย ความระมัดระวังก็จะทำให้ท่านปลอดภัยทางการเงินนั่นเองนะครับไปอาจจะมาเตือนตรงข้อนี้นะครับให้กับเจ้าวันพฤหัสบดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามรายได้รายรับก็มาในทิศทางที่ดีนะครับทั้งความสำเร็จในการงานธุรกิจนะครับทั้งโครงการที่มั่นคงอยู่แล้วทั้งอะไรใหม่ๆก็มาเติมเต็มเส้นทางของการเงินนะครับแล้วก็พลังแห่งความรักพลังแห่งความเสน่หามรดกทรัพย์สินอะไรก็จะเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยทีนี้มาดูในเรื่องของความรัก ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจากวันพฤหัสบดีนะครับสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของท่านนะครับจะเป็นในรูปแบบใดนะครับ The Lover นะครับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกอบอุ่นกันในทิศทางที่ดีนะครับเข้าใจซึ่งกันและกัน นะครับแล้วก็ The Devil นะครับมีพลังแห่งความเสน่หาคลั่งไคล้นะครับทุ่มเทด้วยความชุ่มฉ่ำ เข้าหากันนะครับคู่คบ คู่รักนะครับคนคบอยู่ก็ตามหรือคู่รักนะครับมีพลังแห่งความห่วงใยพลังแห่งความใส่ใจที่จะเติมเต็มพลังแห่งความชุ่มฉ่ำความสุขดูแลนะครับรักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับสองเหรียญที่มองเห็นคุณค่าอย่างมั่นคงนะครับก็ดูแลสถานการณ์ความรักแม้นบางท่านจะเป็นภาระเหนื่อยในการที่จะดูแลความรักก็ตามนะครับแต่ก็ไม่หวั่นไหวในการที่จะทุ่มเทนะครับที่จะดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าอย่างคล่องตัวที่มีความผูกพันกันอย่างเหนียวแน่นนะครับแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ตามนะครับ เจ็ดดาบ อันนี้ ต้องระมัดระวังด้วยคนโสดนะครับถ้าความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้น บางทีก็อาจจะเจอรักที่บางทีผู้ใหญ่ไม่เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับหรืออาจจะเจอรักที่มีปัญหาได้ด้วยนะครับสำหรับคนโสดที่จะมีเข้ามานะครับ หรือบางคู่นะครับก็จะมีพลังแห่งความอะไรก็มาเย้ายวนนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะฉะนั้นพยายามรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์นะครับไปอาจจะมาเตือนสำหรับบางคู่บางท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคนคบหรือที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ก็ตามนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะมีบางสถานการณ์นะครับความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นให้รักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ ให้อย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นนะครับเพราะบางทีเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับท่านอาจจะเจอกับสภาวะอะไรก็มานะครับ มาเย้ายวนนะครับทำให้ท่านมีจิตใจเอ็นเอียงได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับถ้ารักกับคู่รักคู่แท้ของเราที่ใช้ชีวิตคู่นะครับก็ดูแลอย่างสมดุลด้วยการทุ่มเทแม้จะเหน็ดเหนื่อยก็ตามไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเย้ายวนก็ตามนะครับก็อย่าไปไขว้เขวในสถานการณ์ต่างๆที่จะทำให้มีบ้าน มีนอกมีในมีลับลมคมในในความสัมพันธ์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีความใส่ใจนะครับในการที่จะดูแลความรัก ในคนในครอบครัวนะครับคู่รักที่แท้จริงของเราดูแลด้วยความอบอุ่นก็จะมีความมั่นคงนะครับคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องเข้าหาหน้าเข้าหากันนะครับก็จะเป็นการสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างเหนียวแน่นนะครับโดยพลังแห่งเสน่หาพลังแห่งความหวานความโรแมนติกนะครับดูแลทั้งพลังแห่งความคลั่งไคล้นะครับและก็ความหวานความชุ่มฉ่ำก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความอบอุ่น ในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสภาวะอะไรก็มาเย้ายวนก็ตามถ้าท่านรักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีดูแลใส่ใจในความรักความสัมพันธ์ที่เราคบกันอยู่หรือที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่นะครับก็เป็นการสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันอย่างเหนียวแน่นนะครับไม่มีใครจะเข้ามาสร้างความหวั่นไหว ให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ให้แตกร้าวให้มีนอกมีในให้มีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นนะครับเพราะในสถานการณ์ในแต่ละวันในความเป็นจริงนะครับคู่รักคู่สัมพันธ์ก็มักจะมีอะไรก็มาหลากหลายนะครับที่เข้ามาเย้ายวนนะครับที่อยากจะให้เรานั้นไขว้เขวในความรักความสัมพันธ์นะครับบางทีก็ทำให้ไปหลงลืมในคู่รักคู่สัมพันธ์ไปบ้างในบางเวลาถ้าท่านไม่หนักแน่นนะครับก็มีโอกาสในการที่จะไปมีนอกมีในอะไรกับเบื้องหลังที่แอบแฝงซ่อนเร้นทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นแตกร้าวได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามาเพราะฉะนั้นสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันให้เหนียวแน่นนะครับด้วยความใส่ใจนะครับอันน่าปรึกษาคุยกันกับคนรักคู่ครองคนคบกันอยู่ด้วยความมั่นคงรักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องทุ่มเทพลังแห่งความคลั่งไคล้เข้าหากันและก็ตั้งพลังความโรแมนติกนะครับเพื่อที่จะความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสด มีทั้งคนที่อยู่กับครอบครัวนะครับอยู่กับการรักตัวเองนะครับก็มีความสุขสำราญเบิกบานอย่างมั่นคงนะครับก็มีปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็อยู่แบบโสดๆอย่างมีคุณค่าส่วนบางคนก็มีโอกาสพบรักนะครับที่จะเป็นคู่รักที่ดีๆเข้ามาสานความสัมพันธ์ได้เช่นกันแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับในสถานการณ์ของคนโสดที่จะพบรักเกี่ยวกับตัวเลือกได้เช่นกันนะครับเพราะตั้งไพ่ The Devil นะครับไม่แล้วก็ The Lover ก็ไม่ได้บอกถึง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงสักเท่าไหร่นะครับเพราะบางทีอาจจะเป็นตัวเลือกก็ได้นะครับเพราะว่า The Lovers นี้เติม S นะครับเพราะว่าเป็นตัวเลือกนั่นเองได้เช่นกันนะครับมีรักหลายรักนะครับแล้วพลังแห่งเสน่หาที่มีอะไรซ่อน The Devil นะครับซ่อนเร้นไว้มีผู้เจ้าเป็นเจ้าขี้เจ้าของเจ้าการควบคุมอยู่แล้วนะครับมีอะไรแอบแฝงอยู่ซ่อนหลังที่มาหวานเสน่ห์นะครับกรณีเราระมัดระวังด้วยนะครับบางทีมีเจ้าของแล้วนะครับที่แบบปกปกปิดปิดไว้แต่มาเย้ายวนให้เกิดพลังแห่งความคลั่งไคล้เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องพยายามดูดีๆนะครับรักษาสมดุลก่อนที่จะตัดสินใจมอบความรักให้ผู้หนึ่งผู้ใดคนโสดก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเพราะบางทีนั้นท่านอาจจะเจอรักที่เป็นพิษก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือบางทีไปเจอรักที่บางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นดีเห็นงามด้วยอันนี้ก็อาจจะต้องต่อสู้นะครับบางคนก็ต้องต่อสู้พอสมควรแม้จะมีความรักความผูกพันที่รู้สึกอยากจะให้มีเกิดขึ้นก็ตามนะครับแต่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนนะครับก็ต้องใช้ความทุ่มเทในการที่จะเอาชนะในความรักความสัมพันธ์ให้ได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์โดยรวมๆนะครับของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักก็ขอชาววันพฤหัสบดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับได้มีความสุขมั่งความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ